มาจ้า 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 มากินข้าว มากินผัดมักกะโรนีกับยายเด้อ มักกะโรนีใส่ไข่ กะเพรา ใบชายา สุขภาพ มากาแฟดำ น้ำลอยดอกมะลิ มาจ้า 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 มากินด้วยกันจ้า มากินด้วย มากินกับยายเร็ว ยายพากินเร็ว หอม น้ำลอยดอกมะลิ ฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะ กดขอบคุณที่กดติดตามนะ แล้วก็กดไลค์ให้ยาย กดแชร์ให้ยาย ขอบคุณมากๆเลยทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ อ่า อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆหมานๆนะ ฝนตกดูแลสุขภาพมันด้วยนะจ๊ะ